เปิดใจท้าย
เปิดใจท้าย
EP แปด
EP แปดค่ะ พูดเลยค่ะ
ตกน้ำ
ใช่
คือไปวิ่งตามเราไปออกหน่วยไงแปลว่าไปตรวจให้กับแบบชาวบ้านอะไรอย่างนี้ออกหน่วยแพทย์
เออ อืมแล้วเราก็ตามไปแอบดู
ถูกตามไปแอบดู ตามเอางูไปโยนใส่
ใช่เพราะเราไปเห็นว่าเขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่นค่ะ อร่อยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่งู เถาวัลย์
อ่าอีดอก
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
อีนั่นแบบว่าถ้าจะถุยอ่ะแล้วก็โอ้โหไปเลยอ่ะหงุดหงิดมากเลยอ่ะ
ตกอยู่ตรงไหนพี่หนุ่ม พี่หนุ่มตกอยู่ประมาณตรงไหน ตกอยู่ประมาณตรงไหน
เดี๋ยวโยนมาตรงนี้เลย แต่เดี๋ยวคัดก่อน
เราเลยต้องแบบแกล้งเขาให้เขาแบบไม่ได้มีความสุขไม่ได้อยู่ด้วยกัน เอาแกล้งเอางูไปโยน
ไอ้โย
แสบมากอ่ะ
อันนี้เราก็มีซีนที่เราก็ไปเหมือนแบบชาก้าวิ่งตามวิ่งอ้อมต้นไม้แบบไปจับขวัญฤทัยมาสั่งสอนนะแบบว่าทำอะไรอะไรไหนบอกว่าไม่รู้ไงตอนนั้นบอกว่าเป็นเถาวัลย์ใช่ไหมล่ะ
อ๋อใช่เป็นเถาวัลย์
อืมมาโยนเถาวัลย์ เออเขาบอกว่าโยนเถาวัลย์ใส่เขาเออโยนงูใส่เขา
อืม
เออโป๊ะเองไงทำอะไรไม่ถูกก็สั่งสอนสรุปมีคนมา
มีคนมาแอบต้องแอบ
แล้วแบบเราไม่อยากเออเราต้องแอบต้องแอบละก็มุดลงไปไม่รู้แอบไปไหนลงน้ำ เก่งจริงๆเลยแทนที่จะขึ้นต้นไม้เนาะ
เก่ง ไปแอบเลยนะ
ไม่แอบเลยน้ำไปแอบในน้ำแล้วน้ำก็เย็นมากแล้วก็แบบทุกอย่างมันก็ใกล้ใกล้กันมากแล้ว
ยอมเปียก โอ้ยหนาวมาก
<laughs> คือซีนนั้นมันตลกมากอะคือ
คือป้าแจ๋วเขาพยายามสื่อสารด้วยความที่เสียงมันดังมาก เราอยู่ถ่ายกันอยู่ที่น้ำตก
อืม
แล้วป้าแจ๋วก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งส่วนเราคือต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนั่งเรือไปอะค่ะเรือข้ามฟากไป
ใช่
แล้วป้าแจ๋วก็วอบอกวอก็ไม่ได้ยินใช่ไหม
วอไม่ได้ยิน
เขาก็เลยต้องตะโกนมาจากอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเขาพูดคำว่า
จุปากให้หน่อยคือตอนนั้นขวัญฤทัยอาจจะแบบโวยวายอ่ะแล้วเราไม่อยากให้ใครได้ยิน คือโวยวายเด็กอะโวยวายทำไมอะเงียบสิจุปากหน่อยจุปาก แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจุปากคืออะไรป้าแจ๋วจุมึงจุให้กูดูหน่อยแบบกล้องจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน จุก็เราก็เลยไปจูบขวัญฤทัย
ได้ยิน ได้ยินคำว่าจุ๊บ
ได้ยินว่าได้ยินว่าจุ๊บก็จุ๊บไปเลยทีนึงแล้วแบบทั้งกองโวยวายเลยอะ
ใช
แล้วแบบกล้องไม่ได้ถ่ายอยู่ด้วยแล้วตอนนั้นผมแบบผมไม่รู้ว่าผมควรทำไงไงก็แบบอ๋อก็จุ๊บจุ๊บให้ดูหน่อยจุ๊บครับ
่
จุ๊บให้ดูก็จุ๊บ จุ๊บจริงๆเลยอ่ะ
คือหนูก็แบบช็อกเลยแบบฮะ.
หรือว่าเขาเปลี่ยนบทแล้วเขาไม่บอกเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบช็อกเลยอะค่ะแบบ <laughs> งง
จะบอกโอ้โหตอนนั้นป้าจ๋าโวยวายมาก
ใช่ว่าแต่ก็ตกใจแหละ
ก็ ตกใจใช่มัน miscommunication นิดนึง
ความจริงแล้วเขาจะบอกว่าให้จุจุ
จูป้าแบบ
ทำท่าแบบเนี้ยแบบจุจุแบบไม่ให้ขวัญไทยเสียงดัง
เอ อ อะไรอย่างนั้น
มันก็เลยกลายเป็นจุ๊บ
ก็เลยกลายเป็นจุ๊บปากคือจริงๆผมสับสนตั้งแต่แรกเพราะในซีนนั้นมันมีด้วยมันมีซีนที่แบบต้องปากประกบกันต้องแบบเงียบแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ จุ๊บก่อนไปทีหนึ่ง
เออก็จุ๊บกลับไป
ก่อนที่จะเป็นถึงบทจุ๊บจริง
ละลายพฤติกรรมแล้วกัน
ๆโอ้โห
น้ำเย็นมากปากม่วงเลยครับเติมลิฟต์เท่าไหร่ก็ไม่ไม่รอดอ่ะ
หนาวมากค่ะ
หนาวและเสียงดังมากน้ำเชี่ยวมากอืมถ่ายทำยากด้วยเพราะกล้องต้องไปตั้งอยู่ในน้ำ
ใช
ทีมงาน่ตากล้องวอล่วงไปตัวหนึ่งอะไรเงี้ยโอ้โห
อันตรายด้วย
ไวเลสอะไรก็ยากครับ
พวกเราห้ามตัวเปียกก่อนที่จะถึงฉากเปียกก็เลยต้องนั่ง่เรือกันตลอด
อืม ใช แล้วแว่นตาจัดก้าวเป็นปัญหาอีก
โอ้ใช่
อืมกลัวแว่นจุ๋ม <laughs> มีไหมอะเกือบครับผมเกือบ
ไม่หาย
เกือบตกใช่ไม่หายแว่นตานี่คือยังยังอยู่กับตัวตอนนี้ยังอยู่ที่บ้านผมผมเอาไว้บนหิ้งพระ
บูชาสัตว์เก้า
ผมเอาฉันก้าวไว้บนหิ้งพระจริงๆแว่นตาเนี่ย